พร้อมสัมภาษณ์กันหรือยังครับ
ขอโทษค่ะพอดีฉันมาช้า ฉันยังไม่ได้กรอกใบสมัครเลยอะค่ะ
อ๋อ นี่ครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ผมจะให้เวลาอีก10 นาทีนะครับ
ขอบคุณค่ะ อ้าวเชอรี่ ฉันใบเตยไง เพื่อนสมัยมัธยมเธอน่ะ
อ๋อ ยายเตย ที่แม่ขายผักในตลาดเหรอ ฉันได้ข่าวว่าแกเรียนจบม.6 แล้วไม่ได้เรียนต่อเหรอ
อ่ะ พอดีฉันต้อง ออกมาทำงานช่วยแม่ส่งน้องเรียนไง
ชีวิตแกเนี่ยรันทดจังนะ มีหน้าล่ะ แกถึงได้ดูกระจอกแบบเนี้ย เนี่ย เสื้อตัวเนี้ย เขาใส่ตัดอ้อย แกยังกล้าใส่มาสมัครงานอีกเนาะ
แต่นี่มันดูดีที่สุดเท่าที่ฉันมีแล้วนะ
เออช่างเหอะ แล้วแกมาสมัครตำแหน่งอะไรล่ะ อย่าบอกนะว่าแกมาสมัครตำแหน่งผู้จัดการร้านเหมือนฉันอะ
วุฒิฉันก็แค่นี้ นอกจากเด็กเสิร์ฟจะให้ฉันสมัครงานไหนได้อีกล่ะ
เออ มันก็เหมาะกับแกดีนะ
เชอรี่ ฉันขอยืมปากกาเธอหน่อยสิ
เฮ้ย โทษทีนะปากกาหลุดมือ
อ้าวเชอรี่ ในที่สุดพวกเราก็ได้อยู่สาขาเดียวกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะเพื่อน
ชิบหายเอ้ย นี่แกเสือกมาอยู่สาขาเดียวกับฉันอีก แกถามฉันสักคำหรือยังว่าฉันดีใจหรือเปล่า ตำแหน่งฉันอะเป็นถึงผู้จัดการ ส่วนแก มันเป็นแค่เด็กเสิร์ฟ แกจะมาช่วยอะไรฉันได้ฮะ อย่างมากก็น่าจะเป็นภาระฉันมากกว่า และอีกอย่างนะ ฉันเป็นถึงหัวหน้าแก แกอย่ามาตีสนิทกับฉันนะ แกควรให้เกียรติฉันด้วย แกควรเรียกฉันว่า คุณเชอรี่ อ่ะ แล้วแกก็อย่าไปบอกใครนะว่าแกเป็นเพื่อนฉัน ฉันอายคนอื่นเขา
ค่ะคุณเชอรี่
อ่ะ และฉันก็จะบอกอีกอย่างนะ ว่าทำงานกับฉันอะมันไม่ได้ง่าย เพราะฉันไม่ชอบคนขี้เกียจ คนอู้งาน ฮะ แล้วดูดิพนักงานเสิร์ฟแต่งตัว สกปรกมอมแมมแบบนี้ ลูกค้าที่ไหนเขาจะเข้าร้านฮะ แกรีบไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วก็รีบกลับมาทำงานได้แล้ว อ๋อเดี๋ยว ร้านเปิด 9:30 น.แต่แกต้องมาทำงานตั้งแต่ 7 โมง แกก็ต้องจัดร้านทำความสะอาดร้านให้เรียบร้อยด้วย หรือว่าถ้าแกว่างเนี่ยแกก็ไปล้างจานที่หลังร้านโน่น แล้วหลังร้านปิดนะ แกก็ต้องทำความสะอาดร้านให้เรียบร้อยด้วยเข้าใจปะ แล้วแกก็อย่าลืมเช็คสต็อกของด้วย อะไรหมดแกก็ต้องสั่งของมาเติมสต็อกให้เรียบร้อยด้วย
เป็นแค่เด็กเสิร์ฟต้องทำทุกอย่างเลยเหรอคะ
ฉันว่าแล้ว คนแบบแกมันต้องมีปัญหา เรียนมาน้อยมันก็โง่แบบนี้แหละ เนี่ย แกคิดว่าเดี๋ยวนี้คนอื่นเขาทำงานด้านเดียวกันเหรอ แล้วมันจะคุ้มค่าจ้างไหมวะฮะ มีอะไรก็ต้องช่วยๆกันไป หรือว่าแกทำไม่ได้ ถ้าแกเรื่องมากนักนะแกก็ไปลาออกซะเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะคุณเชอรี่
ไปทำงานได้แล้ว อะไรเนี่ย ทำงานแค่เนี้ย มานั่งพักเหนื่อยแล้วเหรอ แกนี่ใช้ไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวแกไปบอกเชฟด้วยนะ ว่าทำสเต็กลิปอายให้ฉันจานหนึ่ง ฉันอยากจะทดลองฝีมือเชฟดูอะ ว่าจะผ่านมาตรฐานอาหารร้านนี้ไหม ส่วนแกเป็นพนักงานก็ไปกินอาหารที่หลังครัวโน่น รีบกินด้วยล่ะอย่าให้เสียเวลา
ค่ะคุณเชอรี่
แกรีบกินให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหม นั่งนับเส้นอยู่หรือไง กินเสร็จแล้วก็รีบไปล้างจานด้วยเดี๋ยวจะไม่ทันลูกค้าช่วงบ่าย
ค่ะคุณเชอรี่
แต่งตัวแบบนี้จะมีปัญญาจ่ายเหรอวะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณลูกค้า ร้านเราเนี่ย หรูหราที่สุดในย่านนี้เลยนะคะ อาหารดีรสชาติเลิศ เครื่องปรุงทุกอย่างก็เป็นเกรดพรีเมียมทั้งร้านเลยค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าร้านเนี้ย เป็นมหาเศรษฐีที่กระเป๋าหนักๆส่วนพวกที่กระเป๋าเบาๆเนี่ย เวลาสั่งก็คิดหน้าคิดหลังหน่อยนะคะ เวลาไม่มีตังค์จ่ายเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าฉันไม่เตือน
นี่คุณ ช่วยพูดจากับลูกค้าให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
ฉันก็ไม่ได้พูดจาหยาบคายอะไรนี่
ใช่ คุณไม่ได้พูดจาหยาบคาย แต่กิริยาและท่าทางของคุณมันไม่ให้เกียรติลูกค้า
ฉันน่ะ ให้เกียรติลูกค้าที่ดูดีมีเงินเท่านั้นแหละ เพราะว่าร้านเราอ่ะไม่ต้อนรับลูกค้ากระจอกกระจอก
คุณนี่มัน
สวัสดีค่ะลูกค้า ลูกค้าจะรับอะไรดีคะ อาหารร้านเราอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารจานเดียวหรือว่าจะเป็นแบบเซต เราก็มีนะคะ
งั้นขออาหารจานเดียวที่เป็นเมนูแนะนำของทางร้านมาหนึ่งชุดก็แล้วกัน
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
ฮัลโหลจ้ะ อ่ามีประชุมตอนบ่ายสอง <laughs> ฉันไม่ลืมหรอก เนี่ยฉันเพิ่งกินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะรีบเข้าไปนะ โอเคจ้ะ
คุณคะ อันนี้กระเป๋าตังค์ของคุณหรือเปล่าคะ เมื่อวานฉันตามหาคุณทั้งวันเลยนะคะ
ขอบใจเธอมากเลยนะที่เอากระเป๋าตังค์มาคืนให้ฉันอะ ว่าแต่เธอชื่อ
อ๋อ ฉันชื่อใบเตยค่ะ เป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ร้านที่คุณทำกระเป๋าตังค์หล่นเมื่อวานนะคะ
อ๋อ ฉันจำได้ละ เธอเป็นพนักงานที่ขยันมากเลยนะ ฉันเห็นเธอทำงานไม่ได้หยุดเลยนี่ แล้ว เธอพอจะรู้ไหม ว่าเงินในกระเป๋าตังค์ฉันหายไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตอนที่ฉันเปิดดูที่อยู่เพื่อจะตามหาเจ้าของ ฉันก็ไม่เห็นมีเงินแล้วนะคะ คุณคะ เชื่อฉันเถอะนะคะ ฉันไม่ได้เป็นคนเอาไปจริงๆ ถึงฉันจะเป็นพนักงานต้อยต่ำคนหนึ่ง แต่ฉันก็มีความซื่อสัตย์มากพอ ไม่งั้นฉันคงไม่กล้ามาคืนคุณหรอกค่ะ
ไม่ต้องกลัวหรอก ฉันเชื่อเธอ ฉันไม่ได้จะโทษว่าเธอเป็นคนเอาไป สำหรับฉันเงินในกระเป๋าตังค์ที่หายไปเนี่ยมันไม่ได้มากมายอะไรเลย แต่มันคุ้มค่า กับการที่ฉันได้รู้สันดานของใครบางคนมากกว่า
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิง ดิฉันชื่อเชอรี่นะคะ เป็นผู้จัดการร้านที่นี่ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงอยากจะทานอะไรดีคะ
อ๋อ เป็นผู้จัดการเหรอคะ งั้นคุณก็ทราบไปด้วยนะคะ ว่าฉันเป็นเจ้าของร้านนี้ และฉันก็เพิ่งมาทานอาหารที่นี่เมื่อหลายวันก่อน ไม่ทราบว่า คุณผู้จัดการพอจะจำได้ไหมคะ แล้วคุณผู้จัดการเนี่ยก็ต้อนรับฉันได้น่าประทับใจด้วย
ส่วนใหญ่ลูกค้าร้านเนี้ย เป็นมหาเศรษฐีที่กระเป๋าหนักๆ ส่วนพวกที่กระเป๋าเบาๆเนี่ย เวลาสั่งก็คิดหน้าคิดหลังหน่อยนะคะ
นี่คุณ ช่วยพูดจากับลูกค้าให้มันดีๆหน่อยได้ไหม
ฉันน่ะ ให้เกียรติลูกค้าที่ดูดีมีเงินเท่านั้นแหละ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าฉันจำไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะว่าวันวันหนึ่ง ลูกค้าก็เข้ามาทานในร้านอาหารเยอะมากๆเลยค่ะ ฉันก็ ต้อนรับลูกค้าจนเหนื่อยเลยค่ะ
แถไปได้หน้าด้านๆเลยนะคะ คุณผู้จัดการ ฉันบอกตรงๆเลยนะ ว่าวันนั้นเนี่ยฉันโกรธมาก แต่ฉันต้องอดทนสั่งอาหาร เพราะว่าฉันต้องการตรวจสอบคุณภาพอาหารของสาขานี้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คุณผู้จัดการก็คงจะไม่ทราบสินะคะ ว่าฉันทำกระเป๋าตังค์หล่นไว้ที่นี่ แต่ก็มีคนดีๆเก็บเอากระเป๋าตังค์ไปคืนให้ฉัน ที่ฉันมาที่นี่เนี่ย ก็เพื่อจะมาถามคุณ คุณพอจะทราบไหม ว่าเงินในกระเป๋าตังค์ฉันหายไปไหน
อ๋อ ฉันว่าต้องเป็นยายเตยแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่ายายเตยเป็นพนักงานเสิร์ฟที่นี่ค่ะ แล้วยายเตยก็เป็นคนเก็บกวาดร้านด้วยนะคะ คนเร็วๆแบบเนี้ยเอามันออกไปเลยค่ะ
ก็เตยนั่นแหละค่ะ ที่เป็นคนเก็บเอากระเป๋าตังค์ไปคืนให้ฉัน
นั่นไง ฉันว่าละ ยายเตยมันจนค่ะ มันเห็นกระเป๋าตังค์ตก มีเงินอยู่20,000ยังไงมันก็ต้องเป็นคนเอาไปค่ะ ฉันว่าแจ้งตำรวจจับมันดีกว่าค่ะ
เรื่องนั้นฉันแจ้งตำรวจเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่เอ๊ะ คุณรู้ได้ยังไงคะ ว่าในกระเป๋าตังค์ฉันเนี่ยมีเงินอยู่20,000คุณคงจะไม่ทราบสินะคะ ว่าที่ร้านนี้เนี่ย มีกล้องวงจรปิดติดอยู่ทุกซอกทุกมุม และฉันก็เห็นทุกการกระทำของคุณหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ฉันคงไม่ต้องบอกแล้วนะคะ ว่าเงินในกระเป๋าตังค์ฉันหายไปไหน
ฉันต้องขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆค่ะ ให้โอกาสฉันสักครั้งนะคะ
คงจะไม่ได้หรอกค่ะ เพราะถ้าฉันยกโทษให้คุณ คุณก็จะไม่สำนึก แล้วอีกอย่าง ฉันไม่ได้อยากมีพนักงานที่ชอบดูถูกแล้วก็กดขี่ข่มเหงผู้อื่นแบบนี้ แถมยังไม่มีความซื่อสัตย์อีกต่างหาก คุณตำรวจคะ จับมันเลยค่ะ
คุณผู้หญิงคะให้โอกาสฉันเถอะนะคะคุณผู้หญิง
เจ้านายคะแล้วแบบนี้ เราจะเอาใครเป็นผู้จัดการร้านดีล่ะคะ
ก็เธอไงล่ะ
ฉันเหรอคะ แต่ว่าฉัน
ฉันเห็น ว่าเธอทำทุกอย่างแทนผู้จัดการได้ ฉันไม่สนหรอกนะ ว่าเธอจะเรียนจบมาแค่ไหน คนดีๆอย่างเธอเนี่ย ฉันสนับสนุน ขอแค่เธอมั่นใจในตัวเอง ฉันเชื่อว่าเธอทำได้
ขอบคุณนะคะเจ้านาย ฉันจะทำให้ดีที่สุดให้สมกับที่เจ้านายไว้ใจฉันเลยค่ะ
ตั้งใจทำงานล่ะ
ขอบคุณค่ะ
อย่าให้คำดูถูกทำให้คนอื่นรู้สึกด้อยค่า แต่จงเปลี่ยนมันเป็นแรงผลักดันไปสู่ความสำเร็จ